พิธีผูกแขนพี่น้อง อีหยัง พิธีผูกแขน ผูกแขนส่งพี่น้องทางขอนแก่นกลับพี่น้อง ก่อนกลับบ้านนะนี่พี่น้องเอ้ย สู่ขวัญผูกแขน โอ้ย หมาน้อยนี่
ดูยาก่อนนะ
เมือก่อน โอ้ย หัว เขาเจ้าผูกแขนก่อนกลับไทยพี่น้อง แต่ว่าเฮาบ่ได้ถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งสุดซ้ำ พาออกเมือพี่น้อง หัวเราจักเฮ้ย ตัวเท่านั้นน่ะ ชะ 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 เออ เบิ่ง เบิ่ง
อะไรลูกมันก็อะไร
โอ้ย สมาเก่งตายแท้ กาจะกินไก่ กาอยากกินไก่ บ่ เออ แม่มันเก่ง โอ้
เฮ้ยจะมาไปฮอด
ไปใช้เพื่อน
ไปฮอดแอออน
ไปใช้
เออสปาดังพี่ให้โตพี่ว่า
เออพาโลด มันจะไปพี่ตู้ใช่ปะ เอาไพ่คายประตู ให้คุณบ่
ยายนี่ไฟตู้อยู่ ไฟตู้
เพื่อนมันมีเท่าน้อยนะหลายๆเลย โอ้ยบ่ได้อึดเลยกระซาดอยู่
อยู่เพื่อแพ็คครับ
นี่เรื่องมันแมวนี่ย่างป้าไป
สวัสดีพี่น้อง
ครับอย่าเปิด
ป้าเธอมันกินเก่งเลยนะเฮ้ย
อืม
มันอ้วนแล้วเด้นี่
ที่เย็นเที่ยงหอนไปจับอาบน้ำ
มากินมันฮุบเข่าแต่นะปู่ มันฮุบเข่าแต่เฮาแก่บ่ห้องรถตีนรถ
บ่ใจเลี้ยงเองอันนี้พี่น้อง เพิ่นบ่ให้ไผเลี้ยง
บ่ได้เอาปืนอย่างที่เรามันสิตาย
มันหมู
เจ็ดแท้ดี
อืม สบายพี่น้อง เตรียมตาได้
อืม เด้มันท้องใหญ่แล้วมื้อนี้มันคืออ้วนกว่าเก่าวะเมื่อวานมันยังขี้หยอดอยู่
ท้องใช้ให้ไข่บ่
เอื้อมมามันขาดนม
แต่อยู่แง่แง่อยู่
เบิดมื้อเบิดคืนบ่แม่
ท้องไข่ดิน่าจะระยะวางเจ๊
มันที่ฉันมาหักตื่นเลย
เท่าอีฮักกันตื่นบ่ลูก ตื่นมากี้นี่
เออ
ป๊าด
ท้องเปล่าไปซ่อนเต็ม
ดูเห็นนั่นน่ะดู ถ้าปุ๊บ
บอกไอ้คอย มันว่าหยียังวะ อันนี้ได้ช่องเป่าคือช่องเต็ม
หาเพิ่น
เออเป่าป้ายมัน
ตาแล้วบ่หาตู้แขก
เออป้ายเนี่ย
ไปเลยแม่
ตัวใดเป็นตาแพงจ่อยมึงวะ ตัวใดเป็นตาแพง
เนี่ยตัวนี้ตัวนี้
เอาตัวหนึ่งข้างให้เลือกตัวหนึ่ง
ตัวนี้
มึงตัวนี้กูตัวน่ะ
ตัวนี้อยาก
ตัวนี้หัวมันโป
ตัวนี้อยากเลือกกินตัวนี้
มันจะอ่อนยุยๆเลย
อันนั้นมันอยากเป็นอันชี้อะนะ
อืม
เปิดมึงสิไปแล้วอยู่ไปครัวหอยเด้
มื้ออื่น จังว่าให้ทำเบิ่งก่อน
ขี่รถไถไปได้
ฮะ
เจคุณอีแม่ใจกู
ไปบ่ได้
ทำก่อนให้
มือเต้ยังเลย
เอา ไปหาเปลี่ยนเงินมื้อนี้ไป
นั่นแหละ หมูเด็ก
ไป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 นะมันลงมาละฮะ
บ่
ของบ่หลอกเคย
บ่หลอกใครลงมา
มันใช้บ่หลอกนั่นแหละ
เทียมลงบ่หลอกนะ หลอกแพงเก่า มึงไปนั่งไอ้มันไปนั่งเบิ่งม้านำแน่
โอ้ย มา
อย่างนี่
อืม หวนสองเจนะหวน
อืม
เมื่อคืนเนี่ยค่ะ
ว่า
นั่งอย่าลุก
ว่าเสียงรถมาทางไหนแหลนไปส่องเบิ่งสิว่าพ่อกับแม่มาแล้ววะ
ว่า
อืม
ส่องกับบ่ได้หายได้หยังดอก บ่เห็นแล้วก็ยา
เหมือนได้ ลงไปกับไปนั่งต่อหมอกนั่งแข่งม้าหมาอยู่ มันก็อยากเบิ่งอยากยังเลย พ่อโตบ่จักนั่งจักเศร้าแล้วถ้าก็บ่อยากอยู่ลงนำ
มาไปสั่ง
บ่ว่าสิบ่อยากไปนำแล้วบ่อยากไปใส่น้ำ
อืม
คันรู้จักความน่ะไปคว้าห้อยใช้สนุดไทยไปนำ
แค่มาเลยนะ
แม่นความ
สิดู
ไปนั่งว่าตามห่มตามห้อย
จำไปก็อีแหลม
อันนี้มันมีแต่โป้งว่าเพิ่นอยากไปเลย
บ้าไหลแถวห้องหวยนะบ่
ๆอือ
นี่ฮะ
ข้อยรู้จักความรู้จักอยู่นี่
จำไปก็อีแหลมมาโหลดมั้งว่าทางไปจอดเรียงไปทางใหม่เอาขังไว้ซะ
เหี่ยวใส่
อืมตามฝรั่ง
มาหยังล่ะ
ผมเด้
มึงได้จักอ่านผักอีตู่แล้วนี่
ฮะ
มึงได้ผักอีตู่จักเส้นจักยอดแล้วเด้อนี่
เดี๋ยวสิเอาไปใส่แกงขี้เหล็ก
มานะลูกอย่าเฮ็ดกับมันเด้ออย่าเฮ็ดกับมันเด้
พอได้เล่มอยู่แล้วนะมึงกลับไปเล่มเอาก็
อย่าโยม
มียอดอยู่
มีอยู่พอได้ใส่ได้เซาะอยู่ดอก
อืม
มันอยากใส่หยัง
ใส่แก้ขี้เหล็ก
แต่ได้เบิก
แกขี้เล็กนะมันบ่พอหอมแต่มาประคอน้ำอีน้อยน่ะ
เออ
แต่ว่าไปคอนั่นมันน้อยแต่ปู๊ยต้นห้าวยังบ่ได้บ่ได้อยากผักอีตู่น่ะ
เก่งเพ่ง
ไปไป
แล้วบ่ขี้ถี่แล้วมาเองสิเอิ้นคอให้ แต่ตัวอย่างเปล่า
ไปสั่ง อืมถ้ามันได้ก็ ถ้ามันได้ก็บ่เอาได้อืม
ไปเบิ่งเอาโลด พอหอมมันนะเฮ้ยหอมมันกกน้อยๆนี่มันได้ย่างเข้าไปในเชิงมันนี่มันก็เห็นมันเห็นเลย
โอ้ยหมอคุณดึงมาใส่
เอาละสิไปเบิ่ง
แกงเฮ็ดเบิดน่ะ
เออย่างไปเบิ่ง
ไปนอน
อืม
โอ้ยเจ็บแต่แกงเห็ดคนละกิน
ขอนอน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 ดีกว่า
ให้มันไปเบิ่งเอาโลด
เข้านอนดีกว่า
ถ้าสัญญาไปเบิ่งก็ได้
เออย่างไปเบิ่งเอาโลดนะ
อืม
มึงอย่าไปซะเกะอย่าไปย่างไปเบิ่งเอา
เบิ่ง
มาพี่มาพี่ มานะแม่ยายมานะแม่
โอ้ย
ยายมาส่ง
ง่ายง่ายไปส่ง
มาแล้วแม่ยายคุณ มื้อจะพ้อกันใหม่
ไปไปเอานมพี่เอานมพี่มาเอานมพี่
เจ้า แต่งเอาหอม
บอกมาเอานมพี่
บ่แม่นว่า
โอ้แล้วได้
ได้หอม
เอาตัวไหนนี่ นมนี่ วาย
มันบอกเป็นตาเอาได้เลย
มันบ่มีเกะกันยังวะ ก็มันมีอุ่นสุกคือแต่เก่ามันก็สิเนี่ย
มันบ่มีเลยแต่ว่าก็เอาน้ำอีน้อย
จักโลแหละ
แต่ว่าอยากใส่
66โล
จะหมดลูกโทรศัพท์
ลงเองเลยลงเองดู
เอาไปขึ้น
มา
48 โลเฮ้ย
เออ
ได้คนบางแง่บางทีเลย48นี่
เออโคตรโคตร
มึงเบิ่ง กูก็ลืมมึง
สี่อย่าตีอย่าตีอย่าทำตี
74
74
74กูลงโลหนึ่ง กูได้สแต็กขาวเศร้า เดี๋ยวกูสแต็กขาวเศร้ามันก็ขึ้น
โอ้ยกินสองคำ
มันก็ขึ้นมันก็ขึ้น
มา
เบิ่งเบิ่งเบิ่งนี่
มันก็ขึ้น76พุ่นน่ะ
เบิ่งเบิ่งเบิ่งกันดิ
กินเฮือนเขา
15 กิโล
เออ
เข้าเอายังวะ
มาขึ้นมาขึ้น อุ้ยหาผิวอีหยังเนาะเป็นพวงเป็นพันเมื่อไรพี่น้องเอ้ยผม
เรื่องอะไรโอ้ย
บ่จักปีบ่จักพักพี่น้องเลยสบายดีสิกลับแล้ว
กลับโลด
กลับหน้าบ่อแล้ว
กลับโลด
กูบ่แม่นสิฮอด100 โลบ่ใจ
อืมโอ้เด้อ
โอ้ย เจ้าบ่สามเฮาสาม
วะ
69 โลเท่านะ
69
เออ
บาท
หายัง 74
เออ อีดี
คือดูเอ
น่านน่านน่านผู้สิเฮ็ด ผู้สิเฮ็ดผู้สิสร้าง
โทรศัพท์น้องไม่ใช่วะ
อยู่เท่าบ่
อยู่เทิง ยายโทรศัพท์อีลอย
27โล
เออบักอีเอาสาก
เนาะ
บักอีเลย27 โล
เพราะมันสูงมันกระดูก
อืม
คนกระดูก
หมูมีให้ หมูมีกิริยา
อีกา
อืม
มันบ่ถามหาเลยอย่าให้หัวมันเบิ่ง
ข้อแห้ง
เบิ่งแล้วแล้วก็ออกไปหายอยู่
เบิ่งมันใหญ่มันออกยาก
เบิ่งแล้วแล้วก็ออกไปหายอยู่นอก
ดู
หมู่
ดูกับดาวหัก
ว้า
บ้า
กินเขาได้ของเขา ไปหลายความตึกเขาเตรียมจะอันโต๊ะก่อน
ไปขึ้นขึ้นขึ้น
ไปขึ้นข้างไป ไปหายน้ำบ่
บ๊ายบาย
ไปน้ำบ่
อ่า เออ
ไปบ่ได้ ไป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 ส่งเราเชียงมาไป ผมเอาทิ้งออกไปไป
เออขอกระเช้าคำเจ้าอีกแล้วนี่
มานะ
อืม
มาหาคนข้างในหมา
บอกให้
อืมไปมาไป
อืม
เดี๋ยวไปจะได้เขาคนนั้นมา
โชคดีมีไซ
เอ้ว่าจะถ้าบอกไปจะเกียร์ก่อน
นะบักอีพาเป้านั่นไปเท่าน้อยนะเฮ้ยแล้วมีแต่ไปเท่าน้อยอยู่ผู้เดียว
ถ้ามึงรับก่อน
บ่มีนะมันอย่าเคี้ยวกะดิยังได้มาขอน้ำเองอยู่
บ่มีบ่มีมีไงเกี้ยวกับมาเล่นแต่ในมือใส่ มาสิอึดยังมันอีน้อยก็ไปเอาโกโก้อยู่
มันบอกกล้าไปเอามันนะ
ใบพัดนี่จะบ่เฮ้ย